สวัสดีค่ะ พี่น้อง youtuber ที่มีอาการปวดคอ ปวดมือ ปวดข้อศอก เพราะจากการตัดต่อหรือทำงาน หน้าจอคอมพิวเตอร์มากเกินไปจนเมื่อยตาล้าตาแล้วก็มีอาการลามปวดหัว ติดตามดูให้จบนะคะ วันนี้ เราไม่ได้มาแนะนำวิธีที่ยุ่งยาก เพื่อนๆไม่ต้องเสียเวลางาน เพื่อนๆอยู่ที่บ้านไม่ต้องออกจากบ้าน และก็ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์ใดๆมาเพื่อ ดูแลตัวเอง ของที่มีอยู่ในบ้านใช้ได้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะว่าอะไรบ้างที่เราหยิบมาใช้กับส่วนต่างๆของร่างกายโดยที่ไม่ต้อง ออกจากบ้านไม่ต้องเสียเวลาทำงาน และไม่ต้องเสี่ยงกับการออกไปพบปะผู้คนที่ทำให้เราไม่ปลอดภัยค่ะ เมื่อกี้ดิมได้บอกแล้วว่า ถ้าเพื่อนๆรู้สึกปวดตรงคอนะคะ ปวดตรงคอลามมาแขนแล้วก็ปวดขมับปวดตาด้วยปวดคิ้ว ทีนี้สาเหตุหลักๆมันจะเกิดมาจากการที่เราอยู่ลักษณะนี้ อยู่ ลักษณะนี้นะคะ มันก็เลยทำให้เราปวด ทีนี้ เราจะหาของที่มีอยู่ในบ้านโดยที่เราไม่ต้องซื้อ ลองดูกันนะคะว่า ดิมจะมองไปรอบๆของที่มีอยู่ในห้องทำงาน ก็หันไปเห็นลูกโบลิ่ง ทำไม ถึง เลือกใช้ลูกโบลิ่ง เนื่องจากว่า 1 เหตุผลที่ 1 คือเราไม่ต้องซื้อแล้วเราไม่ต้องออกไปหาที่ไหน และอีกอย่างลูกโบลิ่งมันจะมีน้ำหนัก อยู่แล้ว ซึ่ง ต้องแนะนำว่าคนที่ รับน้ำหนักได้แค่ไหน ก็ใช้อุปกรณ์แค่นั้นที่ถนัดจริงๆ เพราะว่ามันมีการจับเราพลาดไม่ได้ ทีนี้อันเนี้ยดิมถนัดและดิมใช้อยู่ก็เลยมาแบ่งปันว่า ทำยังไง อันนี้มันใช้ได้หลายอย่างเลยนะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะมาบอกอีกทีนึงว่ามันใช้ทำอะไรได้บ้าง เช่นใช้กระชับต้นแขนให้มันเรียวอย่างนี้ก็ได้เนาะ มาตอนนี้เรามาเริ่มต้นกันตรงนี้ จุดที่ปวดคอปวดไหล่ปวดตาแล้วปวดเบ้าตาและลามไปคิ้ว วาง เริ่มต้นวาง ยืนนะคะ ลักษณะยืนให้มั่นคงแล้วก็ ให้มือเราคือกล้ามเนื้อมัดเล็กต้องแข็งแรงนะคะจนข้อมือเนี่ยต้องแข็งแรง เพราะนั้น เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กไปด้วย อย่างนี้นะคะ แค่คลึง เพราะเราไม่ต้องออกแรง เพราะอันเนี้ย มันมีน้ำหนักอยู่แล้วนะคะ พอมันมีน้ำหนักอยู่แล้วเนี่ย ทำให้เราไม่ต้องออกแรง เนี่ยค่ะ เราไม่ต้องกดเลย ไปอย่างนี้เลย ไปอย่างนี้เลย เนี่ยค่ะ ไปอย่างนี้เลย อย่างนี้นะคะ แล้วก็ เปลี่ยนมือ ทุกอย่างที่ทำเนี่ย เปลี่ยนมือ จากเปลี่ยนมือก็สลัดข้างนี้ที่เราจับมาก่อน ทำให้มันรู้สึกผ่อนคลายรีแลกซ์ก่อน แล้วก็เปลี่ยนมือ จับ อย่างนี้นะคะ ก็วางค่ะ อีกฝั่งหนึ่ง อย่างนี้นะคะ สำหรับคนที่มีลูกโบลิ่งอยู่ที่บ้านนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีลูกโบลิ่ง เดี๋ยวก็จะมีอย่างอื่นมาทดแทน เดี๋ยวนะ มาแล้วค่ะ ไปหามาได้ละ คืออันตัวนี้นะ อันตัวนี้เดี๋ยวเรามาทำให้ดูว่าเราจะจัดการยังไงกับคอและก็แขนเราที่ตึง นี่นะคะ คือถ้าเราทำเองเราจะรู้ว่าเราปวดตรงไหนนะ เนี่ยค่ะ อย่างนี้เลย แต่ถ้าเป็นอันนี้ต้องใช้แรงกดนิดนึงนะ เพราะว่ามันเบาไง นี่ค่ะ แล้วก็เราต่อมาแขนได้เลย ต่อมาแขนได้เลยนะคะ นิ้วได้เลย สำหรับคนที่ไม่มีใครทำให้เราต้องอยู่คนเดียว ดูแลตัวเอง เราต้องฝึกไว้ เพราะว่าตัวเองเป็นอะไรที่เข้าใจตัวเองมากที่สุด แต่ในกรณีที่เราต้องดูแลคนอื่น เราก็ดูแลได้ดีเหมือนกัน เพราะเราดูแลตัวเองอยู่แล้ว ใช่ไหม โอเค แล้วก็สลับเปลี่ยนไปอีกข้างหนึ่ง อย่างนี้นะคะ ก็แล้วแต่พอใจเลยว่าจะทำยังไง แต่ว่า ก็ยังจะมีอีกนะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องปวดคิ้วใช่ไหม ปวดคิ้วทำไง นี่นะคะ มันเป็นรูปแบบนี้ นี่มันเป็นหยก นี่ เบาๆ แต่ต้องแช่เย็นนะ นี่ค่ะ ถ้าจุดไหนเราปวดเราก็กดลงไปก็ได้ นะคะแล้วก็จะทำให้คิ้วเราไม่ตกได้ด้วย นี่นะ บริหารใบหน้าได้ด้วยคลายปวดได้ด้วยจากการเพ่งหน้าจอเนาะ แล้วก็ทำให้คิ้วไม่ตกได้ด้วย ช่วงนี้ดรีมปิดร้านเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นบ้างนะเพราะว่า เราก็กลัวว่าเราจะเป็นต้นเหตุของการที่เอาไปติดคนอื่น ก็เลยมีลูกค้าที่มาไม่ได้ แล้วเป็นลูกค้ากลุ่มที่ผูกพันกัน ก็เลยอัดคลิปแบบนี้แหละเพื่อที่จะให้ทุกคนดูแลตัวเอง พอ โรคนี้มันหายไปเมื่อไหร่แล้วเราค่อยกลับมาเจอกันอย่างมีความสุขทุกๆคน ก็เลยมาแบ่งปันเพื่อนๆด้วย นี่นะคะกล้ามเนื้อหน้าเป็นส่วนที่เราเกร็งเนาะเวลา เราถ่ายคลิปอะไรเงี้ยบางทีบางคน บางคนเขาต้องเกร็งหน้า แล้วเกร็งทำไมไม่แน่บางคนเขาอาจจะทำคลิปเกี่ยวกับยกของหรือไม่ทำคลิปเกี่ยวกับ การทำอาหารทำคลิปเกี่ยวกับการออกกำลังกายหรือทำคลิปเกี่ยวกับอะไรที่ต้องออกแรง แล้วเขาก็ต้องทำหน้าให้สดชื่นไปด้วยต้องยิ้มไปด้วยอะไรเงี้ยก็ทำให้หน้าเราบางทีมันฝืนหน้าแล้วหน้ามันรู้สึกงอแงอ่ะมันก็เมื่อยล้าแล้วก็ดูแลมันหน่อยอย่างนี้อย่างนี้ เนี่ยค่ะ คอเนี่ย เคล็ดลับนะสาวๆคอเนี่ยเราจะปล่อยให้มันหย่อนไม่ได้ เพราะบางทีเราลืมหน้าไงเอ้ยเราดูหน้าไงแต่เราลืมคอ คอห้ามหย่อน เพราะถ้าคอหย่อนต่อให้หน้าตึงอ่ะ มันเป็นการฟ้องว่าเราแก่แล้วเพราะฉะนั้น เราอย่าลืมดูแลคอ เมื่อไหร่ร้านเปิดอ่ะถ้าใครสนใจที่จะ มาแบบสัมผัสความรู้สึกแบบส่วนตัวเฉพาะผู้หญิง ก็มาได้นะแต่ว่าตอนนี้ ก็ ดู YouTube ไปก่อนเนาะเดี๋ยวดรีมจะทำคลิปลงเรื่อยๆเอาที่มันง่ายๆที่เพื่อนๆทำได้เองที่บ้านแต่ว่าถ้ามาทำที่ร้านก็คงจะแบบ ลึกซึ้งหรือ ขั้นตอนมันอาจจะ เยอะแล้วก็นานกว่านี้นะตอนนี้ ก็คือให้เพื่อนๆดูสำหรับทำได้เองที่บ้านเนาะ แค่นี้ก็สบายแล้วอะ แค่นี้เอง แล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าดรีมจะทำเรื่องเกี่ยวกับการดูแลตัวเองได้ที่บ้านง่ายๆโดยที่เราเอาของที่มีอยู่แล้วเพื่อนๆบางคนอาจจะบอกว่าก็ฉันไม่มีโบลิ่งไม่มีโบลิ่งดรีมอยากจะบอกว่า ใช้ เพื่อนๆรู้จักครกหินไหม ครกหินอ่ะมันจะมีสากหินใช่ไหม สากหินที่อันใหญ่ๆอ่ะเอามาแทนโบลิ่งเพราะว่ามันจะมีน้ำหนักแต่ว่าต้องเอาสากที่แบบว่าสะอาด แล้วก็เอาแบบว่า ห่อผ้าด้วยนะเพราะเดี๋ยวมันจะแสบ นะลองดูมันทำได้หรือว่าดัมเบลก็ได้นะเพราะว่าทุกบ้านน่าจะมีดัมเบลแหละเอาดัมเบลมาแทนโบลิ่งก็ได้เพราะเหตุผลที่ดิมเลือกโบลิ่งเพราะว่ามันไม่ต้องมีน้ำหนักไงเอ้ยมันไม่ต้องเราไม่ต้องออกแรงใช้น้ำหนักอีกเพราะว่าโบลิ่งมันหนักอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งดรีมไม่มีดัมเบลดรีมไม่ใช้ดัมเบลดรีมใช้ขวดน้ำหรือไม่ก็ ที่มีลูกโบลิ่งเพราะว่าแต่ก่อนเคยเล่นโบลิ่งตอนที่ออกไปได้อะแต่ตอนนี้ออกไปไม่ได้แล้วโบลิ่งเก็บไว้ที่บ้านก็เลยเอามาทำดัมเบลทำ อะไรที่แบบกระตุ้นกล้ามเนื้อ relax กล้ามเนื้อเราเองได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าทำอะไรดี คลิปหน้าเรามาคลายกล้ามเนื้อแบบ แขนขากันเนาะคลายกล้ามเนื้อแขนขาแล้วก็หลังทั้งระบบสำหรับคนที่ work from home อยู่ที่บ้านจะได้รู้สึกว่าได้คลายกล้ามเนื้อเองได้ที่บ้านเนาะวิธีนี้มัน จริงๆแล้วมันเหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจออกกำลังกายแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ทำให้เส้นเราอะ ยึดตึงหรือเกร็งเราก็ใช้วิธีนี้ละค่ะ วันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ